หนุ่ม กรรชัยร่ำไห้เจอครั้งแรกหลังส่งเสียปี หกหมื่น หนุ่ม กรรชัยเผยว่าพอได้เห็นคนไม่มีตังก็อยากช่วยโดยเฉพาะกับเด็กๆเพราะตนเป็นคนรักเด็กอยู่แล้วตนมองว่าเด็กบอบบางและต้องการโอกาสอย่างเช่นกรณีลูกของน้องลาลาเบลก็ช่วยจ่ายค่าเทอมปีละ หกหมื่น บาทมาเป็นเวลาสองปีแล้วพร้อมกับบอกครอบครัวของน้องลาลาเบลไปว่าถ้าหากมีเรื่องการเรียนให้นึกถึงตนเป็นคนแรกที่ทำแบบนี้เพราะตนทำรายการโหนกระแสเราเอาครอบครัวเขามาออกรายการทุกคนเล่นข่าวเขาหมดเพื่อแลกเรตติ้งรายการเราก็มองว่าจะคืนสิ่งที่เราให้ได้กับลูกเขาบ้างมันผิดเหรอที่เราจะให้เขากลับคืนบ้างเราถูกสอนมาแบบนี้ตั้งแต่เด็กตอนนี้เราก็สอนลูกเลยว่าเราจะได้อย่างเดียวไม่ได้เราต้องให้คนอื่นด้วยอีกทั้งหนุ่ม กรรชัยยังได้เผยถึงเรื่องการยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือน้องข้าวปั้นเด็กน้อยที่มีอาการตับแตกซึ่งเจ้าตัวยอมรับว่าไม่เคยพูดออกสื่อที่ไหนมาก่อนเคสนี้ไม่รู้จักไม่เคยเจอกันมาก่อนเห็นคนแชร์ต้องการเลือดไปช่วย